สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยววันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากกันนะครับคือตัดยังไงให้ได้90องศานะครับโดยเฉพาะตัด45องศาประกบกันแล้วให้ได้90องศาเนี่ยบางท่านบอกโอ้ยากโดยเฉพาะท่านทำกรอบรูปเนี่ยเวลาตัดเสร็จแล้วเนี่ยมักจะไปตายตอนมุมที่4ใช่ไหมฮะมุมแรกได้มุมที่2ได้มุมที่3พอมุมที่4ห่างหรือไม่ก็อ้าออกอะไรเงี้ยแต่วันนี้เดี๋ยวผมมีคลิปดีมาฝากกันครับไปดูกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ที่เป็นลักษณะ job site หรือว่าโต๊ะ portable เนี่ยฮะทุกรุ่นนะครับมันจะมีตัว cross cut อย่างเงี้ยนะครับบางรุ่นก็มีเดี๋ยวพาไปดูรุ่นก็มีร่องแบบนี้นะครับแต่มันจะมีแค่ร่องเดียวนะครับทีนี้ข้อ ขีดจำกัดของเขาคืออะไรเราเวลาเราจะตัด45นะครับเราต้องตั้งตรงนี้ให้45จริงๆนะครับตรงนี้ตัดไปเช่งเราจะตัด45แล้วเราก็จะพลิกไม้มาแล้วก็จะตัดอีกที45แต่ตรงนี้ต้อง 45.0 เลยนะครับถ้า 45.1 .2 .3 หรือว่า 44.8.9 เนี่ยไม่ได้เพราะเวลาประกบแล้วมันจะไม่ได้90มันจะไปฟ้องกันตอนไหนครับฟ้องกันตอนที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเนี่ยที่ตัดทีเดียวเนี่ยเช้งนะครับแล้วเราพลิกไม้ เช้งอย่างเงี้ยฮะมุมด้านใน2มุมเนี่ยมันจะไม่ได้90ถ้าเกิดเราตั้งไม่ได้นะครับ หรือว่าเราจะต้อง ปรับอีกครั้งหนึ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยครับสมมุติเราจะต้องหมุนไปอีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ยครับ หมุนไปนะฮะมันก็จะยิ่งเพี้ยนกันไปใหญ่นะหมุน45 2รอบนะครับถ้าเราปรับไม่ได้นะครับหมายถึงถ้าเราปรับไม่ได้อย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องมาตัดตรงนี้ตัด2ครั้งเนี่ยตัด2ครั้งโอกาสเพี้ยนมีนะครับ ครับหรือจะเป็น portable รุ่นนี้นี่เป็นDeWalt นะครับเนี่ยฮะเขาก็จะมีรั้ว นี่ cross cut วิ่งอยู่ในรางนะครับนี่ฮะตัด45นะครับหรือว่าเราจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับถ้าเราจะตัดก็แล้วแต่เรายิ่งเราปรับมากครั้งโอกาสจะเพี้ยนมันก็มีนะครับอย่างเงี้ยตัด45อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะตัด มุมอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับนี่ฮะตัด45แต่ว่าเราต้องตั้งให้มัน45จริงๆยิ่งอย่างเงี้ยโอกาสเพี้ยนยิ่งมีเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราต้องปรับ2ครั้ง นะครับ ครับทีนี้ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเราใช้ถาดตัดหรือว่า cross cut slate cross cut นะครับที่ฝรั่งเขาเรียกกันเนี่ยนะครับที่เราทำขึ้นมาผมว่าก็น่าใช้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ยังได้งานที่มีคุณภาพด้วยเราตั้งร่องนะครับผมตีร่องเอาไว้นะครับสามารถ adjust ร่องได้มันก็จะวิ่งอยู่ในร่องนี้เลยนะครับข้อดีคืออยู่ในร่องเลยข้อ2คือไม้ที่เราตัดตรงนี้มี ตัวรั้ว ที่เป็นลักษณะรั้วตัด cross cut ตัวนี้ให้สองฝั่งนะครับที่ผมเอียงฝั่งนี้เพราะว่าถ้าเราเอียงฝั่งนี้ไม้เวลากิน45มันจะวิ่งหนีนะครับหนีเข้ามาหนีเข้าบีบเข้าใบเลื่อยแต่ถ้าเราตั้งแนวนี้นะครับกินพอกินเนี่ยไม้มันหนีลงข้างล่างพอหนีลงข้างล่างเนี่ยเราตั้ง stopper ไว้ตัวกันชนมันจะง่ายกว่านะครับถ้าดูดเนี่ยกันยากแต่ถ้าดันออกมาอย่างเงี้ยกันง่ายนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรา control ตัว45องศาไม่ต้องไป fix มากอาจจะสมมุติตรงนี้ 45.5 ผมสมมุตินะครับ ไม่ต้องกังวลเพราะเดี๋ยวตรงนี้เราตั้งให้มันได้90ตรงนี้มันจะลงตัวกันเองแต่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันแต่ในเบื้องต้นผมขออธิบาย cross cut ของเราตัวนี้ก่อน cross cut ตัวนี้ปรับมุมนะครับตัวนี้ได้แต่ถ้าท่านจะตัดไม้90องศา ถ้ามาใช้รั้วตรงนี้รั้วตรงนี้ผมขออธิบายอีกทีก็คือสามารถปรับได้ถ้าไม่ได้ฉากยังไงผมตีสล็อตเอาไว้นะครับ ก็ปรับได้เช่นกันนะครับอ่ะทีนี้ จะตัด45ตัด90ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะตัด90โชว์อีกทีเราสามารถขยับออกได้ครับเลื่อนปุ๊บดึงออกได้เลยนะครับเนี่ยสะดวกถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ดึงออกนะครับอันนี้เป็น cross cut หรือว่ารั้วตัดที่ ลักษณะเป็นถาดนะครับจะปลอดภัยแล้วก็ได้งานที่มีคุณภาพอ่ะอย่างเงี้ยตัด90องศาง่ายด้วยนะครับ ครับอันนี้เราใช้โต๊ะเลื่อยที่เอามาหงายท้องนะครับยิ่งโต๊ะเลื่อยที่หงายท้องเนี่ยมันจะ kick back ง่ายนะครับเพราะว่าเราไม่มีกันไม้ตีกลับแต่ถ้าเรามีตัวนี้ประคองไว้โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยก็จะ safe มากขึ้นแต่ถ้าใบเลื่อยมากขึ้นท่านก็เชื่อมนะครับเชื่อมต่อสองฝั่งนี้ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตัด90ให้ท่านดูนะครับ นะครับตัด90องศาก็จะง่ายนะครับปลอดภัยด้วยครับ หรือท่านที่เป็น DIY มือใหม่ท่านบอกว่ายังกลัวนะครับเห็นใบตรงนี้กลัวผมแนะนำนะครับถ้ามีอะคริลิกก็แปะอะคริลิกแต่ถ้าไม่มีถ้าจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะหาไม้มา2เส้นนะครับวางลงไปแต่เราให้เห็นนะครับเห็นแนวของ ใบนะครับ ตรงนี้แล้วเราก็ยึดลงไปอย่างเงี้ยครับยึดลงไปทีนี้เราจะตัดไม้สอดเข้าไปนะครับตัดไม้นะครับ เชงมันก็จะดูแล้วเอ้ยมันปลอดภัยเพราะว่าเรามือหรือว่าอะไรเนี่ยมันเราไม่เข้าไปโดนมันใช่ไหมฮะเนี่ยแต่เรามีพื้นที่ให้เราจับไม้นิดนึงนะครับแต่เรามีแสงให้เขาเห็นว่าเนี่ยฮะหมูตัดเช้งเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูง่ายๆสักอันหนึ่งอันนี้คือการใช้ safety โดยท่านที่ไปประยุกต์เอาก็ได้นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันหรือว่าฝุ่นหรือว่าเศษไม้กระเด็นเข้าตาท่านเนี่ยตรงนี้กันได้นะครับถ้าท่านจะ เอาไม้มายึดกันเป็น safety ทำได้นะครับแต่อันนี้ผมคือเหมือนแบบ ก็ผมค่อนข้างมีความชำนาญระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าจะเอาอะคริลิกพาดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่ใช้ cross cut ท่านจะใช้ตัว รั้วซอยก็ได้นะครับเนี่ยฮะใช้รั้วซอย รั้วซอยมีหลายแบบนะครับยิ่งโต๊ะตัวนี้ที่คือถูกสุดแล้วนะครับแต่ว่าเรามีโต๊ะที่ดีกว่านี้แล้วก็ดูปลอดภัยกว่านี้นะครับเราก็มีให้นะครับ ครับเราจะซอยไม้ธรรมดาแบบนี้โดยที่ไม่มี cross cut มาขวางกั้นก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้รั้วซอยเดี๋ยวผมจะซอยนี้ให้หน้า บางลงอีกนิดนึงหรือว่ากว้างน้อยลงกว่านี้อีกนิดนึง ครับอันนี้เป็น hair screw wood clamp นะครับฝรั่งนิยมใช้มากๆตรงนี้มีประโยชน์เยอะนะครับเนื่องด้วยหน้าสัมผัสเขาใหญ่แล้วเขา ยาวมากดีกว่า clamp ทั่วไปแล้วก็ บีบจิกมุมเดียวเนี่ยมันจะจิกได้อยู่เลยนะครับอันนี้ผมจะมาทำ เป็น clamp สำหรับ stopper ก็ง่ายดีนะครับเนี่ยฮะ แล้วนั่นเราจะล็อกแล้วก็เป็น stopper นี่ฮะง่ายดีครับเนี่ยฮะเป็นชน stopper แล้วผมจะตัดไม้อย่างเงี้ยเราตัดให้ขนาดเท่ากันเนี่ยผมใช้ตัวนี้เป็น stopper ง่ายไหมฮะ ครับเดี๋ยวผมจะตัดกรอบให้เท่ากัน4อันนะครับ นะครับผมเตรียมขนาดไม้ที่จะมาตัด45นะครับ4อันแล้วนะครับ ครับทีนี้ผมจะใส่ตัวตัดมุมแล้วนะครับนี่ฮะใส่เข้าไปตัวนี้มีหมุดง่ายครับดันเข้าไปอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะล็อกใส่ง่ายถอดง่ายนะครับเนี่ยฮะใส่เข้าไปล็อกแล้วหมุนเข้าไป อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับเนี่ยฮะเข้าแล้วนะครับ ครับทีนี้วันนี้เป็นเทคนิคที่ผมจะตัดไม้ยังไงเข้ามุมยังไงยังไงได้90องศาแน่นอน 100% ก็เพราะว่าเรามีจิ๊กช่วยตัด2ฝั่งเลยนะครับผมจะตั้งแบบนี้นะครับคือฝั่งหนึ่งเนี่ยผมจะตั้ง45องศาแต่45องศาไม่จำเป็นต้อง45เป๊ะนะครับอาจจะเป็น44องศา 44.5 45 45.5 อะไรเงี้ยแต่ถ้า45เป๊ะยิ่งดีแต่โอกาสที่เราจะทำมันพอดีมันยากใช่ไหมครับเราก็ตั้งให้ใกล้เคียงก่อนก็ได้ตัวนี้อ่ะตัวนี้นะครับ45องศานะครับเนี่ยฮะผมจะตั้งให้ดูก่อนนะครับตรงนี้ผมไม่จำเป็นว่าจะต้อง45องศาเป๊ะเลยนะฮะผมตั้งอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะฮะ ดูให้ขนานเส้นนี้ยังได้เลยครับเส้นขนานตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ล็อกฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าได้45เปล่าแต่ผมรู้ว่ามันใกล้เคียงมากๆนะครับตรงนี้แต่สิ่งที่ผมจะทำก็คืออะไรครับผมจะมาจับมุมตรงนี้นะครับ จับมุมตรงนี้ให้ได้90องศา ตรงนี้ครับนี่ฮะ กล้องเข้ามาตรงนี้นะ ตรงนี้ต้องให้ได้90องศาตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เราปรับตรงนี้ให้ได้90เพราะฉะนั้นมุมนี้ต้องเป็น90ตามฉาก อันนี้ถ้าไม่ได้90ยังไงต้องโทษฉากแล้วนะครับถ้าเกิดหมายถึงว่าถ้าตอนประกอบเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีจุดโหว่หรือว่าไม่สนิทโทษฉาก <laughs> นะครับแต่อันนี้ก็คือถ้าฉากตรงนี้ได้90ยังไงยังไงเนี่ยครับเราปรับตรงนี้ให้ได้90ให้สนิทเป๊ะเลยฮะแล้วก็ล็อกนะครับถ้ามีฉากตัวเล็กแต่ถ้าท่านมีฉากตัวใหญ่ท่านก็ใช้จับด้านนอกก็ได้อย่างเงี้ยครับจับด้านนอกเอานะครับเนี่ยฮะจับด้านนอกเอานะครับ ครับเดี๋ยวผมตั้งระยะตัดระยะตัดก็สำคัญนะครับถ้าระยะตัดท่านไม่ได้เท่ากันนะครับ กว้างกับกว้างไม่เท่ากันยาวกับยาวไม่เท่ากันโอกาสที่จะได้เหมือนด้านมันไม่เท่ากันซะแล้วนี่มุมนี่เลิกคุยเลยด้านต้องเท่ากันก่อนแล้วมุมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตั้งระยะให้เท่ากันผมใช้ stopper ตัวนี้เหมือนเดิมครับตัวนี้ ทำงานง่ายดีนะครับตัวนี้อ่ะผมใช้วางชนแล้วก็ตัดเลยนะครับไป ครับใบเลื่อยหยุดเนี่ยฮะหยิบออกมา ฝั่งนี้เราตัดนะครับแต่เราจะตัดอีกทีตัดฝั่งนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้เราก็ต้องย้ายมาตัดฝั่งนี้นะครับเนี่ยฮะ90องศาคราวนี้มุมนี้สมมุติว่ามุมนี้46องศานะครับ เกินไปมุมนึงแต่พอมุมนี้ เพราะรวมกันแล้วต้องได้90องศามุมนี้เดี๋ยวมันจะบวกให้เราเองเพราะตรงนี้มุมนี้เราได้90ตรงนี้46ถ้าตรงนี้ก็ต้องเป็น44อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ตัด2ครั้งเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมเอา stopper ตัวนี้นะครับเป็นด้านชนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็ใช้ locking สีตัวนี้เป็น High School Wood Clamp Lock เอาละครับตัวนี้ผมก็จะตัดฝั่งนี้ได้ขนาดหนึ่งแล้วนะครับและอีกฝั่งหนึ่ง จริงๆฝั่งนี้ยังไม่ต้องตั้งขนาดก็ได้ไม่เป็นไรแต่ผมตั้งชนไปให้เห็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไป เอาละครับหลักการคือ ตัดซ้ายแล้วก็ตัดขวานะครับต้องตัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่ามุมนี้90องศาเอาละครับทีนี้ สิ่งที่เราจะมาพิสูจน์กันคือ ถ้าเกิดเรา เข้ามุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยได้90หรือไม่90ยังไม่รู้นะครับแต่ตอนจบเนี่ยแหละสำคัญมุมที่4นะครับถ้าเกิดสนิทแบบนี้ทุกอันเนี่ยถือว่า ทั้งหมดเนี่ยได้นะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้ ถ้าฉากตรงนี้ได้90ก็ได้90แน่และระยะตรงนี้นะครับไม่เพี้ยนนะครับระยะความยาวอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเดี๋ยวผมมาเช็คพิสูจน์ความ90กันนะครับอ่ะตรงนี้ชนสนิทนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยฮะ สนิทไหมครับเนี่ยฮะ90องศานะครับ แล้วดูแนวตรงนี้นะครับตรงนี้ฮะ ครับอันนี้90อันนี้90นะครับ ชนเข้ามานะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมปล่อยมือนะ อ่ะ เมื่อกี้ดันขยับนิดนึงเนี่ยฮะเห็นไหมฮะสนิททุกด้านไหมอ่ะกล้องดูนะครับเนี่ยฮะ ด้วยความที่ มุมเนี้ยอันนี้มุม A1 กับ A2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  นะครับสมมติตัวนี้ 44.5 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 45.5 บวกกันตรงนี้ยังไงก็90นะครับเพราะตรงนี้ตัดด้วย ตัวแขนตัดอย่างเงี้ยฮะ ดูฮะอันเนี้ยเป๊ะเลยเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้วัดมุมเลยนะ45องศาผมก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามุมไหน45ไม่45ยังไงนะครับเนี่ยฮะแต่ถือยังไงตอนมาประกอบเข้าด้วยกันนะฮะเพราะมุมนึงเนี่ยมันได้90แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับทริคดีๆหรือว่าเทคนิคดีๆแบบนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากกันนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม